ใช้สาหร่ายผิดชีวิตพืชเปลี่ยน แตกยอดไม่เดินรากก็ไม่มา สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาชวนคุยเรื่องสาหร่ายแต่ละสีว่าใช้งานยังไงให้ถูกช่วง เพราะมีหลายคนนะครับใช้ผิดและสุดท้ายพืชก็ไม่โต เสียเงินเสียเวลาแบบไม่รู้ตัวจำง่ายๆแบบนี้นะครับสาหร่ายเขียวเร่งยอดแตกตาข้าง แตกราก สาหร่ายดำช่วยเปิดตาดอก สาหร่ายแดง สาหร่ายน้ำตาล ช่วยขยายผลและป้องกันผลหลุดร่วง แต่ละสีนะครับไม่ได้ต่างกันแค่ชื่อ แต่ต่างกันที่สัดส่วนของฮอร์โมนที่อยู่ในสาหร่ายนั้น ซึ่งจะมีฮอร์โมนสามตัวหลักนะครับนั่นก็คือหนึ่งออกซิน ช่วยแตกยอดแตกใบยืดรากสองนะครับคือฮอร์โมนไซโตไคนินที่ช่วยเปิดตาข้าง ช่วยเปิดตาดอกแตกตาข้างสามฮอร์โมนจิบเบอเรลลินที่ช่วยยืดลำต้นเปลี่ยนดอกเป็นใบ ซึ่งสัดส่วนที่ดีของสาหร่ายเขียวนะครับจะมีอัตราส่วนอยู่ที่ ห้า สาม หนึ่ง คือมีออกซินเยอะที่สุดช่วยพืชโตดีแตกยอดรากยาวเหมาะกับช่วงเร่งโต ฟื้นฟูต้นพืชผักพริกมะเขือ หรือแม้แต่ทุเรียนนะครับก็สามารถใช้ได้ แต่ถ้าคุณนะครับเลือกใช้สาหร่ายผิดช่วง เช่นเอาสาหร่ายดำที่มีสัดส่วนฮอร์โมนหนึ่ง ห้า หนึ่งที่ไว้ใช้เปิดตาดอกมาใช้ในช่วงเร่งโต มันจะไปกระตุ้นตาข้างอย่างเดียวทำให้ยอดนะครับไม่เดินรากไม่ยาว สุดท้ายต้นโทรมผลก็ไม่มีครับเพราะอย่างนั้นนะครับต้องดูให้ถูกว่าพืชของเรานะครับในช่วงนี้ต้องการอะไร ซึ่งในช่วงนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านโดยเฉพาะในสวนทุเรียนเนี่ยเข้าสู่ช่วงฟื้นฟูสภาพต้นหลังเก็บเกี่ยวแล้ว ซึ่งช่วงฟื้นฟูนะครับต้องการให้ยอดแตกดีรากแตกดีใบเขียวใหญ่หนา เพราะฉะนั้นต้องเลือกใช้สาหร่ายเขียวครับผมขอแนะนำตัวนี้นะครับอามิน่ากรีนสาหร่ายเขียวสกัดเข้มข้นฮอร์โมนลงตัวเร่งยอดเร่งรากแตกตาข้างดีมากใช้ได้ทั้งกับผักผลไม้ไม้ผลต่างๆวันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นให้เลยครับหนึ่งขวดจากปกติหกร้อยห้าสิบบาทวันนี้นะครับผมจัดโปรด่วนทันใจก่อนปรับราคาเอาไปเลยพิเศษเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นครับเลือกสาหร่ายให้ถูกชีวิตพืชชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีผลผลิตเพิ่มแน่นอนครับใครสนใจนะครับทักแชทที่เพจหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย